คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทางในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับจากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะมาถึงโค้งสุดท้ายนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาจัด สองตัวนะตรงๆนะครับ วางหลักนะ เพื่อที่จะให้ จำนวนตัวเลขน้อยชุดลงมานะครับ ทีนี้เอามาจากไหนนะก็เอามาจากชุดเดิมเนี่ยแหละครับชุดเดิมนี่จะมีอยู่สิบ สิบคู่หรือสิบชุดนะในตำแหน่งเลขท้ายสองตัว นะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็ สามารถที่จะออกสลับหลักได้นะครับ แต่มีความชัวร์สูงนะครับ ถ้าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ต้องหยิบจับมายี่สิบคู่นะ เพราะต้องกลับไปกลับมาด้วยเนี่ยนะครับ แต่วันนี้นี่เราจะจัดให้เหลือน้อยชุดลงโดยการวางหลักนะ เอาเลขทั้งหมดเนี้ยมาวางหลักนะครับ ทีนี้วางหลักมาจากไหนวางหลักก็มาจากนี้นะครับ มาจากนี้นะฮะ แถวที่ อยู่ นะ วิ่งเลขที่จะวิ่งลงมาเนี่ยนะฮะ มันจะวิ่งมา บางชุดเนี่ยจะมาตรงหลักนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ตามสถิติเนี่ย จากหนึ่งตุลาเนี่ย เลขเก้าเลขเก้าออกห้าเก้านะ ตรงนี้หลักยังไม่แน่นอน แต่จะมาถึงช่วงหนึ่ง ธันวา หนึ่งกุมภาแล้วก็ต่อไปหนึ่งเมษาเนี่ย เราสามารถที่จะจับหลักได้นะ โดยเฉพาะ ใน ชุดที่มีสีเหลืองเนี่ยนะฮะ มันจะมาตรงหลักนะแนวโน้มว่าจะมาตรงหลักนะครับ โดยจากงวดที่ออกหกหนึ่งออกห้าหนึ่ง นะ เราดูแถวล่างลงวิ่งจากบนลงล่างเนี่ยนะฮะ อย่างแถวนี้เนี่ย มันวิ่ง หลักหน่วยจะมีหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นแถวที่วิ่งลงมาเป็นเลขหนึ่งหนึ่งนี่จะ มีแนวโน้มไปทางหลักหน่วยนะครับ หนึ่ง หนึ่งสี่ นะเพราะฉะนั้นสี่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นหลักหน่วยนะครับ หนึ่งหนึ่งเก้า และเลขเก้าก็จะมาเป็นหลักหน่วย นะครับ ต่อไป หนึ่งหนึ่งสาม เลขสามก็ควรจะมาเป็นหลักหน่วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ส่วนในแถวนี้นะหลักสิบมีห้ามีหกมีห้า นะ หกห้าห้านะเพราะฉะนั้นเลข ห้ามีแนวโน้มที่จะมาเป็นหลักสิบ นะครับผมนี่ ลักษณะการวิ่งเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะเอาเลขเหล่านี้ มาวางหลักนะมาวางหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาวางหลักเลยกันกันเลยนะครับ ตามสถิติที่โชว์เมื่อกี้นะ หลักสิบนะก็จะมีเลขห้า นะครับ แล้วก็ มีเลขแปด นะเลขแปดนี่จะเป็นตัวที่วิ่งไปวิ่งมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะใส่มาด้วยนะฮะเป็นหลัก ใส่ไว้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะครับ แล้วก็ หลักหน่วยนะ ก็จะมีเลขสี่ เลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เอาเลขเก้ามาด้วยนะเพราะเลขเก้า ตามสถิติมันก็วิ่งมาตรงหลักนะครับ ก็เลยมาใส่ไว้ด้วยนะครับแต่ว่า มันไม่ซ้ำกันไม่ชนกันสองสูตรนะครับ ส่วนเลขแปดนี้วิ่งไปวิ่งมา ก็ใส่มาด้วยนะครับมาเป็นหลักหน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถที่จะจับคู่ได้นะครับ สิบคู่นะครับ ส่วนเลขหนึ่งนี้นะครับ เป็นเลขที่ไม่ซ้ำใครนะครับ เป็นเลขที่ไม่ซ้ำใคร แต่ มันก็มีโอกาสมาเพราะฉะนั้นก็จะเอามาใส่ไว้ด้วยนะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วย เอาเพราะนั้นเรามาจับคู่กันเลยนะครับ เริ่มจาก ห้าเป็นหลักสิบนะครับ ห้าสี่ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าแปด ห้าหนึ่ง นะครับ ในชุด แปดหลักสิบนะครับ แปด แปดสี่ แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า แปดแปด แปดหนึ่งนะครับ เมห้าสี่ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแปดห้าหนึ่ง แปดสี่แปดสามแปดเจ็ดแปดเก้าแปดแปดแปดหนึ่งนะครับ สำหรับ ตัวเลขเด่นนะที่ตรงหลักนะตรงหลักจริงๆก็คือแถวนี้นะครับ ห้าหลักสิบ ห้าหลักสิบนี่วางตรงหลักนะครับ ส่วนแปดหลักสิบนี่ ก็จะวิ่งไปวิ่งมามีทั้งหน่วยทั้งสิบนะ ก็จะเป็นชุดที่รองรองลงไปนะครับ สำหรับเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ ห้าแปด นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปอีกรอบหนึ่งในรอบ สุดท้ายนะสรุปล่างสรุปบนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ